สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเป็นเมนูไอเดียมื้อเย็นค่ะ เป็นไก่ผัดขิงนะคะ แล้วมาม่าก็จะมาแชร์นะคะ ผัดยังไงให้ผัดขิงของเราเนี่ยรสชาติอร่อยเข้มข้นนะคะ ไม่จืดชืดค่ะ วิธีการทำและส่วนผสมมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของขิงกันก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆหาซื้อขิงอ่อนนะคะ สังเกตดูนะคะ ขิงอ่อนเนี่ยเขาจะมีสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ จะสีไม่เข้มนะคะ หรือให้เพื่อนๆถามแม่ค้าที่ตลาดเอาได้เลยนะคะ ให้เลือกซื้อขิงอ่อนๆนำมาปอกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ จากนั้นนะคะ มาม่าก็จะนำมาหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วหั่นตามยาวนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆเลยนะคะ เอาเท่าที่เพื่อนๆสามารถทำได้เลยค่ะ ยิ่งหั่นให้บางๆนะคะ จะยิ่งนำมาผัดแล้วก็จะยิ่งอร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปล้างกันอีกรอบนะคะ มาม่าจะใช้เกลือป่นค่ะ นำมาขยำกับตัวขิงของเรานะคะ แล้วใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ขยำขยำนะคะ ล้างแบบนี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม น้ำค่ะ วิธีล้างขิงแบบนี้นะคะ นอกจากจะทำให้ขิงของเราเนี่ยมีความอ่อนนุ่มมากขึ้นแล้วนะคะ จะยิ่งทำให้รสชาติความเผ็ดร้อนเนี่ยลดลงไปได้บางส่วนด้วยค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยขยำน้ำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ บีบน้ำออกให้หมดแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของเห็ดค่ะ มาม่าจะใช้เป็นเห็ดชิตาเกะนะคะ หรือว่าเมนูนี้นะคะ ถ้าจะให้อร่อยเลยนะคะ ต้องใช้เป็นเห็ดหูหนูค่ะ มาม่าก็ไม่มีนะคะ มาม่าก็จะหาเห็ดเอาที่เราหาได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะ จะปรับเป็นเห็ดแบบไหนก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ นำมาหั่นนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างแล้วก็บีบเอาน้ำออกให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะยิ่งทำให้น้ำน้อยแล้วก็สะเด็ดน้ำมากเท่าไหร่นะคะ ผัดขิงของเราผัดออกมาแล้วก็จะยิ่งอร่อยนะคะ ไม่จืดชืดค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมในส่วนของไก่ค่ะ เป็นเนื้อไก่นะคะ มาม่าจะใช้เป็นเนื้อติดสะโพกค่ะ เราเอากระดูกออกนะคะ เราก็จะใช้เป็นในส่วนของปีกไก่เป็นบางส่วนค่ะ ตัวส่วนของเนื้อไก่เพื่อนๆปรับเอานะคะ ใช้ส่วนไหนก็ได้ตามที่ชอบเลยค่ะจากนั้นเตรียมต้นหอมค่ะ นำมาหั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกแดงจินดาแบบนี้ก็ได้นะคะ เตรียมในส่วนของวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะมากนะคะ จากนั้นก็นำกระเทียมสับลงไปผัดค่ะ ถ้าเพื่อนๆใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะคะ จะทำให้มีความเลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าตัวเนื้อไก่เนี่ยเขาก็จะมีส่วนของน้ำมันไก่อยู่แล้วค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมดีแล้วนะคะ จากนั้นก็นำไก่ลงไปผัดค่ะ จากนั้นใส่น้ำลงไปนะคะ พอประมาณค่ะ เพราะเราจะทำให้ไก่เนี่ยสุกก่อนนะคะ ในตัวส่วนของไก่เนี่ยมีกระดูกติดด้วยก็จะทำให้สุกช้านิดนึงค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ผัดจนกว่าไก่ของเราจะเริ่มสุกดีกันก่อนค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ มาม่าก็จะมาเริ่มปรุงไปเลยค่ะ มาม่าจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นใส่ซอสหอยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ไก่ของเราสุกดีค่ะ แล้วก็ส่วนผสมเข้ากันน้ำตาลละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาปรุงเพิ่มค่ะด้วยน้ำปลาค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าเน้นว่าให้ปรุงให้รสจัดนะคะ เพราะหลังจากที่เราใส่ขิงลงไปแล้วเนี่ย ขิงจะทำให้รสชาติเนี่ยจืดชืดลงนะคะ และก็เห็ดด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวทำให้ผัดขิงของเราเนี่ยชืดลงค่ะ อันนั้นเราสำคัญเลยนะคะ ก็คือต้องผัดให้รสเข้มข้นไว้ก่อนค่ะ พอใส่ขิงลงไปแล้วนะคะ ผัดจนขิงเนี่ยนิ่มดีนะคะ สุกได้ประมาณนี้เราก็จะมาเติมเห็ดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เห็ดเนี่ยนิ่มนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถชิมรสชาตินะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เอารสชาติที่ถูกใจค่ะ จากนั้นก็เติมพริกแดงจินดาลงไป แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็ผัดผสมให้พอเข้ากันค่ะ ให้ต้นหอมกับพริกเนี่ย สุกดีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เมนูไก่ผัดขิงของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ หวังว่าเคล็ดลับและวิธีการผัดวิธีการเตรียมส่วนผสมนะคะ แบบนี้จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริงในการทำผัดขิงให้อร่อยนะคะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกกดติดตามที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยนะคะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกเมนูที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ